สวัสดีครับ ใน EP นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำส่วนเสริม NVDA ที่ชื่อว่า ribbonExplorer นะครับ ซึ่งส่วนเสริมตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ ในเรื่องของการใช้งาน การเข้าถึงของคนตาบอดเวลาที่เราใช้ Screen Reader นะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะมีปัญหาเจออุปสรรคในเรื่องของการเข้าถึง Ribbon เมนูเป็นอย่างมาก เพราะว่าแต่ละเมนูแต่ละแท็บเนี่ยมันจะไม่ตายตัวแล้วก็รูปแบบของการเข้าถึงเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องอาศัยความเข้าใจเรื่องของการอธิบายที่เป็นภาษาอังกฤษเอง หรือทักษะความเข้าใจของการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับเข้ามาร่วมกันด้วยนะครับ แต่ตัว ribbonExplorer ตัวนี้นะครับจะเข้ามาช่วยให้เมนู Ribbon ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Explorer ก็ตามนะครับ Microsoft Word ก็ตามนะครับทำให้คนที่ใช้ NVDA นะครับในการใช้งานเนี่ยก็จะใช้งานง่ายขึ้นนะครับ ผมจะพาไป ดู
Folder view list.
นะครับตัวอย่างนะครับ
Studio. Power slideshow slide.
ตัวนี้นะครับ
Ribbon Explorer. Ribbon Explorer.
ตัว ribbonExplorer นะครับ
Author, Alberto Buffalino.
เป็นตัว ribbonExplorer นี่นะครับก็ผู้พัฒนาก็จะเป็น
Alberto
Alberto
Buffalino.
Buffalino นะครับ ซึ่งเป็นคนพัฒนานะครับ เป็นคนพัฒนาส่วนเสริมนี้ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของเป็นเบต้าอยู่นะครับ เป็นเบต้าเป็น dev อยู่ ซึ่งก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้ว แต่ว่าก็อาจจะมีความไม่สมบูรณ์อยู่ แต่เท่าที่ใช้มาเนี่ยยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ เป็นประโยชน์มากๆ แล้วก็ NVDA ที่สามารถใช้ได้ก็คือตั้งแต่เวอร์ชัน2017 นะครับ ขึ้นมาจนถึง 2022.1 นะครับ ก็ทั้งนี้ก็คงจะมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆ นะครับ ลองดูนะครับ ผมก็จะเปิดตัว Windows Explorer นะครับ
D. Colon. File.
ที่ทุกคนนะครับจะต้องใช้งานเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
Items view list.
เวลาเรากดปุ่ม Alternate นะ ครับ
New button collapsed 1 of 9.
นะครับ มันก็จะเป็นเมนูนะครับ เวลาเราเลื่อนลูกศรลง หรือเรากดแท็บเนี่ย
Up and toolbar.
มันจะไม่เข้านะครับ
Status bar, status bar. View mode grouping. D.
เราจะต้อง Enter ก่อนแล้วก็แท็บไปที่เมนูต่างๆนะครับ ตรงนี้ยากมากนะครับในเรื่องของการ เข้าถึง
Large icons radio button check
นะครับ
details.
เนี่ยลองดูนะครับ กด Alternate ดู
New button collapsed 1 of 9.
นะครับ View
Sort button collapsed. New button collapsed 1 of 9.
New
Sort button. View button collapsed 9 of 9.
View ตรงนี้นะครับ เวลาเราเลื่อนลูกศรก็ไม่ไปนะครับ แท็บก็
Up and toolbar.
จะกระโดดไปที่อื่น
Status bar status.
นะครับ เห็นไหมครับ
Items view list. Type split button. Status bar up and toolbar.
ยากมาก นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะ ครับ
Folder view list. Run dialog type WINDORD.
ไป ที่
Folder view.
Microsoft Word แล้วกันนะครับ
Word. Home group. Document.
ในการสอนนะครับในการสอนเรื่องของ Microsoft Word เนี่ยเรื่องของการใช้งานผมก็เอาส่วนเสริมตัวนี้เข้ามาร่วมด้วยนะครับ ก็จะทำให้การใช้งานง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการใช้งานเนี่ยใครลองทำตามแล้วมันไปไม่ได้เหมือนที่ผมอธิบายนะครับ ให้ติดตั้งส่วนเสริมตัวนี้เลยนะครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้ผมเปิด Microsoft Word ขึ้นมาแล้วกด Alternate
Ribbon tabs tab control expanded.
เรียก
Home tabs.
Ribbon ขึ้นมานะครับ ผมลองเลื่อนลูกศรลงดู
Home grouping. Office clip.
นะครับ เห็นไหมครับ
Paste split. Ribbon tabs tab quick access toolbar to ribbon tab home grouping.
มันจะกระโดดไปอีกที่หนึ่งเลยนะครับ ผมจะลองแท็บดูมา
Cut button unavailable. Cut left copy button format painter office clipboard dot dot.
นะครับ นะครับ ถึงได้นะครับ
Font edit alt comma.
แล้วก็เรื่องของการรวมกลุ่มการใช้งานก็จะไม่เหมือนตัวส่วนเสริมตอนที่เราเปิดใช้อยู่นะครับ ถ้าเราเปิดใช้ส่วนเสริมอยู่มันจะรวมเอาเมนูต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกันมาไว้ด้วยกันนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเรียกใช้ได้ง่ายมากนะครับ
Home group format painter toggle button not office clipboard font grouping font dot doc.
นะครับ ลองดูนะครับผมลอง alternate N
Ribbon tabs tab control expanded.
ไปที่
Insert tabs.
เมนู insert นะครับ ผมลองแท็บลงมา
Insert grouping, pages grouping, tables grouping, illustrations grouping, shapes collapse.
นะครับเห็นไหมครับ แท็บลงมาถึงได้นะครับ
Doc.
ผมลองกด alternate
Ribbon tabs tab control expanded. Insert tab selected alt comma N3 of 2.
ลองแท็บลงมาครับ
Insert grouping, pages grouping, pages collapsed alt comma N.
ลองเลื่อนลูกศรลงมาครับ ไม่ได้ครับ
Ribbon tabs tab quick access autosave document.
นะครับ ค่อนข้างที่จะซับซ้อนมากนะครับในเรื่องของการใช้งาน
And slideshow slide 1, ribbon, folder view list, Off Studio 20, PowerPoint slideshow presentation, slideshow slide 1, presentation 1 PowerPoint.
โอเค นะครับ เดี๋ยวผม จะออกไป นะครับเดี๋ยวผมจะ
Network this PC 2 of 62, Pira 1 of 6, File Explorer, items D, desk D, document D, download,
นะครับ นะครับตัวนี้เป็นส่วนเสริมที่ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อย
items view. Select Ribbon Explorer 20,220,112 dev. Diane 1 of 1.
นะครับ มันจะเป็น dev อยู่นะครับ dev อยู่แต่ว่าเราสามารถที่จะติดตั้งได้ วิธีการติดตั้งก็ enter แล้วก็ yes โอเคไป เท่านั้นครับ แล้วก็ทำการ restart ตัว NVDA ให้เรียบร้อย ตัวส่วนเสริมก็จะทำงานนะครับ ก็จะช่วยให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น ครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเปิดนะครับ ผมได้ติดตั้งไว้แล้ว ผมจะไม่สาธิตการติดตั้งให้ท่านผู้ชมนะครับ ผมติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว ผมจะไปแค่ไปเปิด enable มันเฉยๆนะครับ
NVDA menu.
วิธีการ enable ส่วนเสริมก็จะเป็น มาที่ NVDA เมนูนะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรลงครับ
Preference Tools submenu T.
มาที่ Tool
View log V. Speech Braille Viewer B.
เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Python Console P. Manage add-ons.
มาที่ Manage Add-on นะครับ
Add-ons Manage.
ผมก็กด R ไปเลยครับ
R. Remap Remote Resource Monitor. Review Cursor Copier. Ribbon Explorer. Status.
นะครับ มาที่ Ribbon Explorer ตัวนี้นะครับ
About add-on.
แท็บลงมาครับ
Add-on help bot enable add-on bot.
ผมเลือก Enable Add-on นะครับ
Space. Press.
เสร็จแล้วก็แท็บลงมาที่ Close เลยนะครับ
Remove button. Get add-on. Install. Close button. Alt space. Restart NV.
นะครับ แล้วก็จะถามให้ Restart
No button. Yes button. Alt plus.
Yes ไปเลยนะครับ เพื่อที่ว่าส่วนเสริมจะได้ทำงานนะครับ โอเคนะ ครับ ตอนนี้ทำงานเรียบร้อยแล้ว
Folder view list.
ผมจะลองเข้าไป
Run dialog D. Winward D. D.
Explorer อีกครั้งหนึ่งนะครับ
Local disk D. Items view.
Explorer อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ ผมได้ เปิดการใช้งานส่วนเสริมแล้วนะครับ ผมจะลองกด Alternate ดูนะครับ เปิด
New button collapsed 1 of 9.
นะครับ เปิดเมนู New ขึ้นมา
Space folder 1 of 14.
นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมี มัน collapse อยู่เรา space bar ไป แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมา
Shortcut 2 of 14.
นะครับ
Bitmap image 3 of 14. Microsoft Word document 4 of 14. Google Docs 5 of 14. New button collapsed 1 of 9.
นะครับ เห็น ไหมครับอันนี้เป็น New นะครับ ผมจะลองเลื่อนลูกศรไปที่ View ดู
Sort button collapse. View button collapsed 9 of 9.
นะครับ View มัน collapse อยู่นะครับ ผมก็จะ space bar ไป
Space. Extra large icons not checked 1 of 10.
เห็นไหมครับ
Large icons not checked 2 of 10. Medium icons not checked 3 of 10. Small icons not checked 4 of 10. List not checked 5 of 10.
นะครับ มันก็จะมี เมนูต่างๆนะครับ เข้ามาให้เราเลือกตั้งค่านะครับ
View button
อันนี้ทุกคนอาจจะยังเห็นไม่ชัดนะครับ
Items.
เดี๋ยวผมจะพาไปที่
Folder view list.
Microsoft Word แล้วกันนะครับ ไปดูที่ Microsoft Word นะครับ
Run dialog. Winward, Winward, folder view list.
ว่ามันจะมีความแตกต่างกันยังไง
Word, home grouping good afternoon.
โอเค ออกไปนะครับ
Document.
หลังจากที่ผมกด Alternate แล้วนะครับ อยู่ที่ Home Tab เนี่ย มันเป็น Ribbon เมนูทั้งหมดเลยนะครับ เวลาผมกดแท็บ เลื่อนลูกศรลงเนี่ย มันจะกระโดดไปที่อื่นนะครับ ผมจะต้องกดแท็บลงไปตามเมนูต่างๆ แล้วก็เมนูต่างๆเนี่ย มันก็จะมีการแบ่งไม่ เป็นกลุ่มนะครับเหมือนกับที่เราติดตั้งส่วนเสริมนะครับ
Messenger, Cybermap.
เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะครับ ผมจะกดตัว alternate นะครับ กด alternate
Document 1 word row document.
โอเคนะครับ กด alternate นะครับ เมื่อกี้ มีสายเข้านะไม่เป็นไรนะครับ กด alternate
Home tab selected alt comma H2 of 12.
นะครับ แล้วก็ผมจะลองเลื่อนลูกศรลงครับ
Clipboard grouping alt comma H comma ZL.
นะครับ เห็นไหมครับ มันจะแบ่งเป็น clipboard ให้เลยนะครับ clipboard grouping นะครับ
Font grouping alt comma H comma.
font grouping ก็คือมันจะรวมฟอนต์มาให้เรียบร้อย
Paragraph grouping alt comma H.
paragraph มันจะรวมในส่วนที่เป็น paragraph มาให้เลย เวลาเราจะใช้นะครับ
Styles grouping alt comma.
สไตล์นะครับ อันนี้เหมือนกันเลยครับ อย่างดีเลยนะ ครับเหมือนที่ผม
Home tabs, document page 1.
ใช้ในการสอน Microsoft Word นะครับ ผมจะลองไปที่กด alternate
Home tab selected.
แล้วก็เลื่อนลูกศรขวาดูครับ
Insert tab selected alt comma.
มาที่ insert tab นะครับ insert tab แล้วผมจะลองเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Pages grouping alt comma, N comma, ZP.
เห็นไหมครับเพจนะครับ page grouping มันจะแบ่งสัดส่วนแล้วก็การใช้งานก็แค่ว่ากด alternate ไปที่แท็บเลื่อนลูกศรซ้ายขวาไปที่แท็บที่เราต้องการ แล้วก็เลื่อนลูกศรลง
Tables grouping alt comma, N comma.
table grouping ก็คือมันเป็นกรุ๊ปของ table อยู่ ถ้าผมจะใช้ table ผมก็แค่กด space เข้าไป
Space, expanded, pages toolbar.
เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นแค่ expanded แค่นั้นเองนะครับ ผมก็จะเลื่อนลูกศรลงมา
Blank.
ในส่วนของ ribbon ตัวอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ มันก็จะแบ่งค่อนข้างที่จะชัดเจน แล้วก็การเข้าถึงของคนตาบอดก็ง่ายมากนะครับ ง่ายมาก ง่ายจริงๆนะครับ เหมือนกับใครที่ทันสมัยที่เป็น pull down menu นะครับ pull down menu มันก็จะคล้ายๆกับตัวนั้นเลยนะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการทำงานเอกสารหรือการสำรวจการตั้งค่า Explorer ต่างๆนะครับสำหรับ EP นี้ก็คงมีเท่านี้ครับ พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ